สิบห้า คำอุทานภาษาจีน พร้อมพินอิน คำแปล และตัวอย่างประโยค เฮอ เฮอ ประหลาดใจ ทึ่ง คำภาษาไทยคือ โอ้โห เฮอ 他真了不起。เฮอ 他真了不起。โอ้โห เขาเก่งจริงๆ ฮา ฮา พอใจ ดีใจ คำภาษาไทยคือ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า我猜对了吧？哈哈，我猜对了吧？ฮ่าฮ่า ฉันเดาถูกแล้วใช่ไหม อี อี ประหลาดใจ สงสัย คำภาษาไทยคือ เอ๊ะ 咦，我的手机怎么不见了？咦，我的手机怎么不见了？ อ่ะ โทรศัพท์มือถือของฉันหายไปไหนแล้วล่ะ เว่ย เว่ย เรียกให้รู้ตัว คำภาษาไทยคือ Hello 喂，你们快出来看啊！喂，你们快出来看吗？นี่นี่นี่ พวกเธอรีบออกมาดูสิ เฮิง เฮิง ไม่พอใจ สงสัย คำภาษาไทยคือ ฮึ เฮิง你不要做白日梦了。哼，你不要做白日梦了。ฮึ เธออย่าฝันกลางวันเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เรียกให้รู้ตัว คำภาษาไทยคือ เฮ้ย นี่ เฮ้ย 玛丽，咱们一块儿去散步吧。嘿，玛丽，咱们一块儿去散步吗？เฮ้ย แมรี่ พวกเราไปเดินเล่นด้วยกันเถอะ Hi Hi เสียดาย แปลกใจ คำภาษาไทยคือ ว้า โถ่เอ้ย Hi 你怎么这么笨呢？嗨，你怎么这么笨呢？โถ่เอ้ย ทำไมเธอถึงได้โง่ขนาดนี้ เอิน เอิน ตอบรับ คำภาษาไทยคือ อืม เออ อืม เอิน我答应你的条件。嗯，我答应你的条件。โอ้ ฉันยอมรับเงื่อนไขของคุณ ไอ ไอ ขานรับ ท้อแท้ คำภาษาไทยคือ โถ ไอ这个小女孩简直太可怜了。哎，这个小女孩简直太可怜了。โธ่ เด็กผู้หญิงคนนี้น่าสงสารเหลือเกิน อ่ะ อ่ะ ประหลาดใจ หรือทึ่ง คำภาษาไทยคือ โอ้ โอ้โห อ่ะ 长城太大了。啊，长城太大了。โอ้โห กำแพงเมืองจีนใหญ่มากๆ ไอ ไอ ประหลาดใจ ไม่พอใจ คำภาษาไทยคือ เออ ฮ่า อ้าว 哎，想不到你也来了。哎，想不到你也来了。อ้าว นึกไม่ถึงว่าเธอก็มาเหมือนกัน อายา อายา ประหลาดใจ ตกใจ คำภาษาไทยคือ โอ้โห อุ๊ย 哎呀，这种兰花真漂亮。哎呀，这种兰花真漂亮。โอ้โห กล้วยไม้ชนิดนี้ช่างสวยจริงๆ 哎呦 哎呦 เจ็บปวด คำภาษาไทยคือ โอ๊ย อุ๊ย หรือ อุ้ย 哎呦，我的肚子疼死了！哎呦，我的肚子疼死了！โอ้ย ฉันปวดท้องจนจะตายอยู่แล้วเนี่ย เพิ่มเติมความรู้คำอุทานในภาษาจีน สิ่งที่พึงสังเกตคือคำอุทานคำเดียวกัน หากออกเสียงตามวรรณยุกต์ที่แตกต่างกัน ความหมายทางอารมณ์ก็จะต่างกันไปเช่นกันนะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ